สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม Persiancache กันอีกแล้วนะครับ ก็คงสงสัยว่าผมทำไมเปิดมาเป็นหน้านี้เลยก็ อืม ก็ผมจะมีเรื่องประกาศนิดหน่อยว่าผมกำลังจะแต่ง comic เรื่อง เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งผมยังคิดชื่อไม่ออก แต่ผมจะเล่าให้ฟัง ใครมีชื่อดีๆช่วยได้เล่าให้ผมหน่อยนะครับ ผมคิดไม่ออก ชื่อก็ ส่งมาทางคอมเมนต์ได้ครับ เขียนคอมเมนต์ไว้เลย เดี๋ยวผมมาอ่านเอง ก็เนื้อเรื่องก็แบบเป็นเกี่ยวกับแบบ มีพระราชา มี พวกตัวตลก มีตัวตลกอยู่ในพระราชา อยู่ในวังพระราชา ผมรู้สึกผมเริ่มเมาแหละ ก็ผมตัวละครผมรับบทเป็น นั่นเป็นตัวตลกหญิง ก็ชื่อตาม ชื่อเดิมอะครับ Persiancache ก็การแต่งตัวก็ตามในรูปเลยครับ ผมตอนนี้มีแค่ตัวเดียว ซึ่ง ตามเนื้อเรื่องตัวละครหลักๆ ก็จะมีการ์ดเป็นไพ่อะครับ เป็นไพ่เขียนว่าเป็นอะไร ผมผมเป็นโจ๊กเกอร์ตัวตลก แล้วก็มีเพิ่มตรงคำว่า cry ซึ่งแปลว่าร้องไห้ ก็ที่เพิ่มไปคือ มันขีดอะครับผม ตัวละครผมขีดไว้เอง cry โจ๊กเกอร์ ก็ถ้าแปลตรงๆเลยตัวตลกร้องไห้อะครับ ตัวละครผมมีอยู่ว่าถึงจะสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นๆ เพราะว่าเป็นตัวตลก แต่ความจริงภายใต้หน้ากากรอยยิ้ม ภายใต้รอยยิ้มพวกนั้นก็ ผมแบบ ก็เจ็บบ้างอะไรบ้าง ที่โดนหัวเราะเยาะบ้าง โดนรังแกนะครับ ก็แบบนั้น ก็ผมจะมาลองทดสอบ ภาพเป็นบทสั้นๆนะครับ ก็ไม่เอายาวหรอก ถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวอัพคลิปหน้าอีก <laughs> งั้นไปเลยครับ สวัสดีทุกคน ก็วันนี้มาอยู่กับ ผมกันอีกแล้วนะหึ เฮ้ย หึนั่นแสงอะไรน่ะ เดินไปดูดีกว่า เอ๊ะ นายเป็นใครน่ะ นายมาจากไหน เฮ้ย นายนี่น่ารำคาญจริงๆ เฮ้ย เล่ามายุ่งกับฉันสักทีได้ไหม เขาเขา เขาเสนออะไรกัน ฉันไม่ต้องการเลย นายเอาไปให้คนอื่นเถอะ ยังไงฉันก็ไม่ต้องการข้อเสนอแบบนั้น ฉันต้องการ ฉัน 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 ฉันไม่ผิด ไม่ ฉันไม่ผิด ฉันไม่ได้ผิดอะไรเลย แล้วทำไมทำแบบนี้กับฉัน ทำไม ทำไมกัน ทำไม ได้ ฉัน ฉันจะรับข้อเสนอนั้นก็ได้ ฉันจะรับมันมา ฉันจะรับข้อเสนอนั้นมา ขอจบไปกับบทพากย์แค่นี้นะครับ คือเอาไปลุ้นเองในคอมิกดีกว่า ว่ามันจะสนุกแค่ไหน แต่ที่แน่ๆคือยังมีตัวละครอื่นแต่แต่แต่ ตอนนี้ขี้เกียจวาดครับ ก็วาดแค่ตัวนี้พอฮะ งั้นไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time. Goodbye.